สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระและความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ 10 เทคนิคง่ายๆนอนสบายในหน้าร้อนแบบที่ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ พอถึงหน้าร้อนทีไรก็ทำให้รู้สึกหงุดหงิดเหลือเกิน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็ต้องเผชิญกับความร้อนอบอ้าวแม้แต่ในบ้านหรือที่พักของเรา เราก็ต้องระดมเปิดแอร์ เปิดพัดลม ใช้ไฟฟ้ากันอย่างหนัก ทำให้บิลค่าไฟในแต่ละเดือนพุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน แต่เราก็ต้องยอมทำ เพราะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ซึ่งในวันนี้ทางช่องของเราก็มีวิธีคลายความร้อน ซึ่งก็มีอยู่อย่างหลากหลายวิธีที่ไม่ต้องเปลืองแอร์ เปลืองไฟในการเปิดพัดลมเลย เพียงแค่เราปรับเปลี่ยนวิธีการบางอย่างในชีวิตก็จะทำให้เรามีความสบายคลายร้อนไปได้ 1. เปลี่ยนชนิดผ้าม่าน ผ้าห่ม เครื่องนอนทั้งหมดให้เป็นผ้าคอตตอน สำหรับผ้าคอตตอนเป็นชนิดที่ระบายอากาศได้มาก ไม่อมเหงื่อ ทำให้รู้สึกเย็นสบาย นอนหลับได้สนิทตลอดทั้งคืน และสีที่ควรเลือกใช้ก็ควรเป็นสีอ่อนๆ เพราะถ้าเป็นสีเข้มก็จะดูดความร้อนเอาไว้ ส่วนผ้าชนิดผ้าไหม ผ้าซาตินเหมือนจะให้ความรู้สึกสบาย แต่ในความเป็นจริงแล้วเหมาะสำหรับใช้ในหน้าหนาวมากกว่า 2. นำผ้าคลุมเตียงไปแช่เย็น ก่อนที่เราจะเข้านอนประมาณ 5 นาที ให้นำผ้าปูเตียง แพ็คใส่ถุง แล้วเอาไปแช่ช่องฟรีซ แช่ไว้ในตู้เย็น พอจะนอนเราก็เอาออกมาปูเตียงรองนอน ก็จะทำให้เรารู้สึกเย็นขึ้น โดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้เพราะนอกจากเนื้อผ้าจะเย็นสบายอยู่แล้ว ยังช่วยลดอุณหภูมิจากเตียงอีกด้วย 3. หมอนข้างเย็นสบาย ในส่วนของวิธีการทำก็ง่ายๆ ให้นำขวดน้ำเปล่า 1.5 ลิตร มากรอกน้ำใส่ให้เต็ม แล้วเอาไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้ พอจะนอนก็นำออกมา แล้วหาผ้าหนาๆมาคลุมให้หมด หาอะไรมามัดไว้ไม่ให้ผ้าหลุดออกไป แล้วก็นำไปกอดแทนหมอนข้างรับรองว่าเย็นสบายแน่นอน และไม่ต้องกลัวเปียกอีกด้วย 4. เปลี่ยนที่พัดลม หากเราตั้งพัดลมเอาไว้บริเวณกลางห้อง เราก็จะได้แค่อุณหภูมิภายในห้องวนเวียนอยู่อย่างนั้น ลองย้ายเอาไปไว้นอกหน้าต่าง แล้วเปิดเป่าเอาลมภายนอกเข้ามาแทนดู อุณหภูมิภายในห้องก็จะเย็นสบายขึ้นมาทันที 5. นอนแบบอียิปต์ คนอียิปต์เขาจะใช้ผ้าห่มที่มีความชื้นมาห่มตอนนอน แต่ผ้าห่มไม่ต้องเปียก เอาแค่ชื้นๆพอ แม้จะเป็นความเย็นเพียงไม่นาน แต่ก็มากเพียงพอที่จะทำให้เรานอนหลับสบายไม่รู้ตัว 6. สวมเสื้อผ้าสบายๆ สำหรับชุดที่สวมนอนต้องเป็นผ้าคอตตอนจะเหมาะมาก เพราะระบายอากาศได้และไม่อมร้อน เสื้อผ้าก็ต้องเป็นแขนสั้นขาสั้น หรือแขนกุดก็ได้ จะทำให้การนอนหลับสบายมากขึ้น 7. ประดิษฐ์แอร์ไม่พึ่งกำลังไฟ เพียงแค่เรานำน้ำแข็งมาใส่ภาชนะขนาดกว้าง อาจจะเป็นชามหรือกะละมังขนาดพอดี ซึ่งน้ำแข็งเราก็สามารถทำเองได้ แค่นำน้ำไปแช่ในช่องฟรีซในตู้เย็นให้แข็ง พอได้ภาชนะใส่น้ำแข็งแล้ว ก็เอาไปตั้งไว้หน้าพัดลม เปิดให้พัดลมทำงาน เราก็จะได้ไอเย็นๆจากน้ำแข็งแทนการใช้แอร์ 8. ประคบน้ำแข็ง สำหรับวิธีการนี้เราจะใช้จุดชีพจรเย็น โดยการนำถุงน้ำแข็งไปประคบไว้ตรงจุดนั้น ไม่ว่าจะเป็นข้อมือ ซอกคอ ขาหนีบ หรือข้อเท้า ก็จะส่งผลทำให้ร่างกายของเรารู้สึกเย็นลงทันที 9. นอนคนเดียว สำหรับในข้อนี้อาจไม่เหมาะกับคนที่มีคู่เท่าไหร่ แต่การนอนคนเดียวดีกว่าการนอนด้วยกันหลายๆคน เพราะเราไม่ต้องคอยรับความร้อนจากร่างกายของคนข้างๆ 10. จัดการกับพลังงานไฟฟ้า สำหรับในข้อนี้คือการชักปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าออกให้หมด เพื่อลดการสะสมของกำลังไฟฟ้าที่จะทำให้เกิดความร้อน และไม่ควรอยู่ใกล้กำแพงที่รับแสงแดดมา เพราะกำแพงด้านนั้นจะดูดความร้อนเอาไว้ เมื่อเราเข้าไปใกล้ๆ ก็จะได้รับความร้อนเต็มๆ ก็จบไปแล้วนะครับกับ 10 เทคนิคง่ายๆ ที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป แล้วถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ